นะคะ
นี่นะครับก็เป็น
หาเงินที่ไหนยกจอกทุกวันเลย
ฮะ
หาวันละสองร้อยยกจอกวันละสามร้อย
หาเงินที่ไหน
<laughs>
โดนโดนโจ้โดน
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับทุกคน
พี่น้ำตาลมาค่ะนี่นะเดี๋ยวนะคะ
โจ้บอกมันก็อยู่เฉยๆผมนะผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไรลุงนะเนี่ย
ขนมละยิ้มแม่อุไรวัน
ก็คงจะคิดนะ
นะคะพี่น้ำตาลมาค่ะมาค่ะคุณกาหลงนะคะสวัสดีค่ะคุณอุไรวันนะคะ
ลุงก็เอาใหญ่เลย
โจ้เลิกแล้วครับ
คุณกาหลงท่านพี่น้ำตาลพี่คะ
เห็นโจ้ไม่พูดก็เอาใหญ่เลยไม่โจ้
คุณแม่อุไรวันนะคะสวัสดีค่ะ
โจ้เลิกแล้วลุง
เลิกชั่วโมงนี้เลย
<coughs> หนูรักยิ้มนะคะคุณกาหลงนะคะ
เย็นมาเอาอีก
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
นี่นะครับนะ
ได้ยินไหมโจ้ลุงบอกนะ
เช้านี้กินกาแฟ อันนี้กินกาแฟ เย็นมาก็ยกจอก
นี่นะคะคุณแม่
เถอะโจ้ไม่ต้องอายแล้ว
น้องรักยิ้มแม่อุไรวันเปลี่ยนชื่อให้อีกแล้วนะคะ
พูดความจริงแล้วไม่ต้องอาย
ยิ้ม ฮะตัวว่า มีการห้องอีก
ลุงก็กำลังจัดสถานที่อยู่นะครับลุงยังจัดสถานที่อยู่นะครับ
ตอนนี้ ลุงก็ เตรียมสถานที่นะคะ
ลุงก็จัด จัดสถานที่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
เพื่อเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ
สวยงามมากเลย แต่เสียอย่างเดียวดอกอันนี้มันหล่น
คุณไรวันแม่อุไรวันนะคะขอโทษนะรักยิ้มนะคะภาษาไทยบางทีแม่กดไวเกินมันผิดไปจ้าขอโทษค่ะขอโทษทีค่ะ
ดอกมะขามนี่
จากเมื่อวานเปิดช่องสำรองไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้
อุ้ย ไปนอนอยู่กลางถนน
มันชอบนอนอย่างนั้นนะแม่มันมันคงหนาวอ่ะ
เวลารถมามันก็วิ่งออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลุงบอกว่าต่อไปนะคะยูทูบเบอร์ต้องมีสินค้าของตัวเองด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะรักยิ้มนะคะค่ะคุณกะหลงนะคะรักยิ้มแต่พี่เฟื่องก็อ่านถูก
ลุงก็เปิดโอกาสให้เราทุกคนนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะก็จะอ่านถูกนะคะ
เราจะเอาไหมแค่นั้นแหละเนาะ สนับสนุนทุกคน
ทีพีสกินนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
นี่นะ
ของป้าคำใสก็มีอะไรอ่ะต่อไปก็ไป ไลฟ์ขายด้วยกัน
จ้า
หาผลิตภัณฑ์มา
ขอบคุณมากค่ะ จ้า
เสือเสือถ่ายให้หน่อยเสือ
ของพี่มานาได้แบ็คแบ็ค
คือคุณลุงไม่ปิดกั้นใครนะคะก็มาขายด้วย
เสือถ่ายให้หน่อย เสือถ่ายให้หน่อย
นะคะ
กันลุงบอก เหมือนแต่ก่อนก็ขายด้วยกัน
ค่ะคุณน้อย คุณน้อยน้อยนะคะคุณน้อยนะคะ
สวยงามมาก
เนี่ยนะคะสวัสดีจ้า
นี่นะครับ
เลยนะคะ
แอดกดแล้วจ้าขอบพระคุณค่ะคุณแม่อุไรวันบ้านลุงพลจะมีอะไรคะวันนี้อ๋อเปิดตัวสินค้านะคะเปิดตัวสินค้านะคะ
จากดอกนี้
อลังการจริงๆครับดู
นี่นะคะ
โอ้ยใหญ่สมอน
สวยงามนะครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับ
ยายสมอนเออขยับไปให้
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เออเห็นภาพลุงกับป้าจ้า
บ้านลุงพลจะมีค่ะน้องรักยิ้มค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณแม่อุไรวัน
นี่เมื่อกี้หนูโอเค
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะลุงพลก็จะเปิดตัวสินค้า
โอเคแล้วค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีหกท่านสวัสดีพี่กัลยาณีนะครับพี่นงนะครับ
นะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ทีพี Skin นะคะ
คุณวิ
น้องที
ป้าคำใส
ทูล
พีสกิน
ก็จะได้
พี่กัลยา
นะคะ
สวย
ณีเจจ้า
สวย ต่อไปนี้จะได้สวยเพราะว่าจะได้ใช้ครีมนี้
พี่สาการรุจิราเกศรนะครับ
นี่นะครับเป็น
ทูล
นี่นะคะก็แอดแอดจะอ่านดูนะคะไม่รู้ว่าแอดอ่านถูกหรือเปล่านะคุณกาหลงเนาะภาษา
ฮีนนะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผมนี่ครับเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับนี่นะครับ
อังกฤษนะ น้องแอดจะอ่านนะคะ นี่นะคะ ที พี Skin นะคะ
นี่นะครับ
Natural นะคะ
ลุงก็จัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับณตอนนี้นะครับผม
เอ่อ รี อะไรนะคะ Recovery นะคะ Whitening นะคะไม่รู้แอดอ่านถูกหรือเปล่านะคะ and Production Cream นะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกคนนะคะ
ไม่ทราบว่าแอดอ่านถูกหรือเปล่านะคะนี่นะคะก็คุณกาหลงค่ะถ้าแอดอ่านผิดก็บอกด้วยนะคะเนาะคุณแม่ไรวันถ้าหนูอ่านผิดก็บอกด้วยนะคะ
ฝนตกแล้ว
สนุกละป้าแตนได้งานนี้
นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับผมเนี่ยนะครับลุงจัดเตรียมสถาน
ค่ะ
สนุก
ที่
เป็นครีม
ละ
นะครับ
บำรุงผิวหน้านะคะเป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะเอ่อ
ป้าแตนได้งานนี้คนจะได้สวย ใครก็จะได้
กระปุกหนึ่งนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
หน้าผ่องใสไม่ มีฝ้า
นี่นะคะกระปุกหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็สั่งผ่านช่องเฟื่องบุญชู
บริษัท โอมน
Channel ได้นะคะ
นะครับก็ เปิดตัวสินค้าใหม่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับสั่งผ่านช่องต้นฮักกกอกได้นะครับผม
ก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นชื่อบริษัทนะคะเปิดบริษัทเลยนะคะมน
สินค้าตัวใหม่นี่นะครับชื่อที พี Skin นะครับที พี Skin นะครับนะคร
มนโอมโฮมซับจำกัดันะคะ
บ เป็นบริษัทของ
ต้นไม้สวย
บริษัทของลุงนะครับนะครับ
เนาะ
นี่อยู่ด้าน
ผม
นี่นะคะขอบพระคุณ
ข้างค่ะ
ใคร
นะ
ก็
หน้าย่นหน้าเหี่ยวหน้า
คะ
ลูกลุงกับป้าสวยมากใช่ค่ะ
ดำก็จะได้ขาวจั๊วะอะไร
นี่นะครับ
ก็เป็นคู่บุญคู่
เพราะว่ามีครีมเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขวัญกันเนาะ
เออเราก็จะได้สวยๆกันทุกคนนะคะ
ก็เรียกว่า
ใส่หมวกก่อน
อ่าใครสนใจก็จะมา
ป้า ฟ้าสร้าง
หาบริษัทโอม
นี่ครับ นี่นะครับลุงก็จัดเตรียมสถานที่อยู่เลยนะครับ
มนโอม
นะคะ
บริษัทมนโอม
อย่างเรานะเราก็โดดเดี่ยว
นี่นะคะคุณจัน
โฮมทรัพย์
เดียวดาย
เจมสวัสดีค่ะพี่เฟื่องคุณจันหอมโฆษณาอยู่ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
จำกัดนะคะ
นะคะก็
นี่ครับเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับเปิดตัวสินค้าใหม่เลยนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
รายวันนะคะขอบใจมากค่ะ
ที พี Skin นะครับก็
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการจะสั่งนะครับก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีนะคะ การลงดู
ที่ศูนย์หกสาม
ก็ตาม สวัสดีค่ะพี่
ไม่เป็นไรเนาะ
สองสองสาม
ค่ะใช่ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ
เฟื่องอ่านอะไรคะมองไม่เห็นเลยนี่นะคะ
ศูนย์หกสาม
พี่จันหอมสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สองสองสาม เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับนี่นะครับ
นะคะคุณ จันเทนใส่แว่น
เอฟ ซีท่านใดที่ต้องการสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่ง
เดี๋ยวจะคุณคุณกำลังอ่าน นี่นะคะ
คือไม่กี่รอบแล้วแต่ลุงก็ดูมาแน่
นี่นะคะ
หน้านะครับ
นี่คุณกาหลงอ่านอ่าน
เงินรับ
แอดอ่านถูกหรือเปล่านะแอดลองอ่านดูนะคะ
พร
น้อยใจถ้าน้อยใจเรามานี่ครับมาดีครับ
ทีพีสกินนะคะ Natural นะคะ
สวัสดีค่ะพี่รุ่งนภา
Recovery นะคะ with
นี่นะครับเป็น
Whitening นะคะ and
มาดูกันนะครับเดี๋ยวประมาณสักเก้าโมงก็มา
Production Cream นะคะ ไม่ทราบว่าแอดอ่านผิดหรือเปล่านะคะเนาะ
นั่นได้นะครับมา
บอกด้วยนะคะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ
เปิดตัวสินค้าได้นะครับผมตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่จันหอมนะคะคุณกาหลงนะคะพี่จันหอมสวัสดีและยิ้มคนสวยค่ะ
ป้ายนะฮะมาครบเลยนะฮะ
มีป้ายมามาด้วยนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
พี่น้ำตาลใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่แอนยังหาไลน์เฟซ
พี่จันหอมก็ยังไม่ได้มานี่นะคะเนาะ
พี่ไม่เจอ อ้าวทำไงดีล่ะ
นี่
พี่นภาชอบในเบอร์ถ่ายรูปให้ป้าลุงแค่นี้ก็สวยไม่ต้องแต่งอะไรเลย สวยสวยมาก
พี่น้ำตาลนี่นะคะ
สวัสดีค่ะโอมโคตรน่ารักมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่น้ำตาลค่ะเป๊ะเลยแอดนะคะอ่านถูกเหรอคะอ่านถูกจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปฝากด้านหน้ากันนะขออนุญาตเออลงคลิปแป๊บหนึ่ง
อะไรจ๊ะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกโจ้คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรช่องพี่ยังน้อยอยู่นะคะก็
อยู่คนเดียวสบายใจน้องแอนจ้าจ้า
ยังเล็กอยู่นะคะไม่ ไม่เยอะอื
พี่เดเดเป็นคนน่ารัก
ม ช่องโจ้อะเยอะอยู่แล้วนะคะ
อืมสวยมาก
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ
อืมก็ คนดูเยอะก็ดีแล้วนะคะ
ป้าย
ช่องที่คนดูน้อยก็เอฟ
เปิดตัวสินค้าใหม่นะครับผมนี่นะครับ
ซีที่ยังน้อยอยู่นะโจ้นะ
ว่าเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์
เนาะไม่เป็นไรนะ ใครจะดูเยอะดูมากช่องไหนก็ไม่สำคัญนะคะ
ป้ายมึงไปไหนเหรอ
นี่นะคะ
ทางบ้านครับ
จันหอมดีจ้าพี่กาลงนะคะ น้องยิ้มนะคะพี่หอมวันนี้คิดถึงหนูหรือยังคะ พี่จันหอมนะคะส่งหัวใจพลังบวกให้นะคะคิดถึงอีอีนะคะ
นี่ครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
พี่น้ำตาลขอบพระคุณนะคะ พี่น้ำตาลนะคะ
น่ารัก
เนาะ คุณกาหลงขอบคุณมากนะคะนี่นะคะ
นะครับ นะครับผม
นะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาใน
นี่ครับดูป้ายดูนะครับใครต้องที่ต้องการสั่งซื้อ
นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
ก็สั่งซื้อผ่านทางช่องต้นฮักกกอกได้นะครับ
พี่หอมเมื่อไรจะมา พี่หอม
สั่งซื้อสั่งผ่านทางช่องต้นฮักกกอกได้นะครับผม
เมื่อไรจะมา
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับนี่นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อ่าครับ
ซี
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ซี อี โอ นะครับมาเมื่อคืนครับ
คะ
ซี อี โอ ก็ตรวจงานอยู่นะครับ
อ่ะ ซี อี โอ ตรวจงานนะคะนี่ค่ะ โอเคแล้ว นี่อย่าง
ครับ
แอนเหมือนคนอื่นก็
นี่นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
ระดับผู้บริหารต้องลงครับ
พี่มะลินะคะจันหอมสวัสดีค่ะคุณกนกพรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนี่นะคะก็
ขอบคุณนะครับที่แวะเวียนกันมาเป็นกำลังใจให้นะครับผมเมื่อเข้า
นะ เป็นอ่า
ก็เป็นบรรยากาศ
มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮัก
จริงๆภาษาอังกฤษแอดก็สะกดออกนะคะก็
สัญญาณ
กกอกด้วย
สะกดออกทั้ง
ชัดไหมคะ
นะครับ
นั้นแหละนะคะบางทีก็ผิดบางทีก็
ตอนนี้โหลดคลิปอยู่
คุณอภิ
ถ้าไม่ชัดจะเปลี่ยน
ถูกเนาะเพราะว่า
พร
เราเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะเนาะแต่ก็พยายาม
นะครับผม สวัสดีนะครับเอฟ
พยายามอ่านนะคะพยายาม
ซีทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาทักทายกันนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ
นะคะ
ไว้สามเครื่องเลยเหรอ
ครับ
กาหลงนะคะพี่โจ้อ่านถูก
ขอให้รวยๆเฮงๆนะ
โจ้พี่
จริงเหรออ่านถูก
ครับนี่นะ
พี่แอน
เหรอ
ครับ
เปิดช่องสำรองใหม่แล้วนะ
นี่นะคะอ่านถูกเหรอคะ
แอนอิ่มหุ่น
โอ้แสดงว่า
ฝากด้วยนะคะ
แอดแอดอ่านถูกแล้วใช่ไหมคะน้องลองยิ้มนะคะค่ะ
เออฝากด้วยนะ โอเคค่ะโอเค
นี่นะคะ
โจยุกจอกเหรอ
พี่มะลิคิดถึงคิดถึง
เปลี่ยน
พี่นิพา
ค่ะ
ชื่อแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
พี่นิพานะคะสวัสดีนะคะ
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับรวมรวมถึงการดู
จำเรียงสัญญาณ วันนี้เราจะเปิดตัว ตัว
หนึ่งเซตมีสอง
คลิปดู
โอเค
มานะ
อย่าง
เดี๋ยวเปลี่ยน
คะ
อ่า
เดี๋ยวเปลี่ยนสัญญาณแป๊บหนึ่งนะคะ
หนึ่งเซตมีสองอย่างเหรอครับลุง
ขออนุญาตเปลี่ยนสัญญาณแป๊บหนึ่ง
โอ้ยาวเหยียดเลย
แป๊บ
ยาวประมาณ
นะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาดูไลฟ์สดให้ด้วยนะครับสักคนละสามนาที
หนึ่ง หนึ่งเซตจะมีครีม บำรุงผิวหน้า ที พี สกินหนึ่งกระปุกแล้วก็ เจลล้างหน้าหนึ่งหลอด
ต้นอย่าเถิบไปมากได้ไหมคนอื่นอยู่ข้างหลัง
มาดูวิวให้ใหม่ของลุงพลนะครับ
อย่าเพิ่งโทรมานะคะไลฟ์สดอยู่
หนึ่งหลอดจ้ะ เจลล้างหน้า แล้วก็ครีม
นี่นะครับ
นี่นะคะพี่ลีค่ะนะสวัสดียามเช้าจ้าขอบพระคุณนะคะ
นะครับนี่นะครับแล้วก็ไลฟ์นี้นะเออคลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคชัดมากจ้ะเปลี่ยน ไวไฟ แล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคค่ะเรียบ